สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงเช้าวันนี้นะครับวันพฤหัสบดีที่ 16 พฤษภาคม 2567 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนวันนี้นะครับมีโอกาสย้ำว่ามีโอกาสนะท่านผู้ชมถือว่าเป็นโมเดล สำหรับดูเป็นแนวทางนะครับวันนี้ว่าพื้นที่ไหนมีโอกาสจะเกิดฝนบ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ อาจจะไม่ได้ครอบคลุมทั้งจังหวัดนะครับก็ดูเป็นแนวทางสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับมาดูนะครับวันนี้หลายพื้นที่ฝนมีโอกาสจะเพิ่มขึ้นนะครับตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมามีฝนตกต่อเนื่องมาในหลายพื้นที่แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะครับวันนี้ถ้ามาดูในช่วงตั้งแต่เช้านะครับก็จะมีกลุ่มฝนอยู่แถวจังหวัดเชียงรายนะครับ เชียงรายนะครับ โมเดลฝนนะครับมีโอกาสที่จะเกิดที่เชียงรายแล้วก็ พะเยาน่านนะครับแพร่ อุตรดิตถ์นะครับแล้วก็พิษณุโลกถ้าดูจากตรงนี้นะครับ พิษณุโลกแล้วก็แถว ฝั่งนี้จะเป็นกำแพงเพชรนะครับกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์แล้วก็นครสวรรค์บางส่วนรวมทั้ง ลพบุรีนะครับแล้วก็ที่สำคัญในโซนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงเช้าวันนี้มีโอกาสเกิดฝนนะครับกรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสาครนะครับนนทบุรีปทุมธานี รวมทั้งนครปฐมแล้วก็ฉะเชิงเทราชลบุรีนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ มีโอกาสที่จะเกิดฝนในช่วงเช้านี้นะครับ วันนี้หลายพื้นที่ฝนมีโอกาสจะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมรับมือในส่วนของกลุ่มฝนนะครับในหลายๆพื้นที่มาดูช่วง 7 นาฬิกานะครับก็มีการกระจายตัวมากขึ้นนะครับเลื่อนจากตะวันออกมาทางด้านตะวันตกนะครับ แถวเชียงรายนะครับเชียงรายเชียงใหม่แล้วก็พะเยา ลำปางน่านนะครับ แล้วก็จังหวัดแพร่รวมทั้งฝั่งนี้จะเป็นสุโขทัยอุตรดิตถ์ กำแพงเพชรนะครับพิษณุโลกพิจิตร เพชรบูรณ์นครสวรรค์นะครับแล้วก็ ลพบุรี ลพบุรีสระแก้วนะครับ แล้วก็กรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออกนะครับสมุทรปราการฉะเชิงเทรา ชลบุรีนะครับชลบุรีแล้วก็ระยองนะครับนี่คือโมเดลในช่วงประมาณ 7 นาฬิกาวันนี้นะครับโคราชมีลุ้นฝนนะครับในช่วง 7 นาฬิกาวันนี้จากเหนือพาดลงมาทางด้าน ใต้นะครับ พอช่วง 9 นาฬิกาก็เลื่อนมาทางด้านฝั่งตะวันตกมากขึ้นนะครับ เชียงรายนะครับมีโอกาสเกิดฝนเชียงใหม่นะครับลำพูนลำปาง สุโขทัยกำแพงเพชรนะครับแล้วก็พิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์นะครับ ลพบุรีอุทัยธานีชัยนาทพระนครศรีอยุธยานะครับฉะเชิงเทราชลบุรีระยอง แล้วก็สระแก้วรวมทั้งนครราชสีมาบางส่วนนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับตรงนี้ โมเดลช่วงประมาณ10ประมาณช่วงสายๆนะครับ ประมาณ 11 นาฬิกาไปดูนะครับก็มีการกระจายตัวเพิ่มขึ้นของฝนนะครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่มีโอกาสเกิดฝนในหลายพื้นที่นะครับ ขอนแก่นนะครับ กาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ด มุกดาหารอุดรธานีนะครับ หนองบัวลำพูจังหวัดเลย ชัยภูมิ เพชรบูรณ์นะครับพิษณุโลกอุตรดิตถ์ แล้วก็ จังหวัดแพร่นะครับลำปางลำพูนเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นจังหวัดตากนะครับกาญจนบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาลพบุรีสระบุรีนะครับ ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากรุงเทพนนทบุรีปทุมธานี นครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครราชบุรีนะครับเพชรบุรี แล้วก็ จันทบุรีตราดนะครับฝั่งนี้รวมทั้งบุรีรัมย์ ร้อยเอ็ดมหาสารคามนะครับอำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับดูลักษณะการกระจายตัวของฝนนะครับ มีโอกาสที่จะ กระจายตัวได้ดีนะครับในส่วนของ กลุ่มฝนนะครับดูลักษณะการกระจายตัวของกลุ่มฝนรวมทั้งในโซนทางด้านภาคใต้นะครับ ภาคใต้ประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพร ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรนะครับแล้วก็ ระนองนะครับนครศรีธรรมราชตรัง สงขลานะครับฝั่งนี้มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนนะครับ ตรงนี้โมเดลประมาณเกือบเที่ยงนะครับยังไม่ถึงเที่ยงดูลักษณะการกระจายตัวของฝนแล้ว มีการกระจายตัวได้ดีนะครับพอช่วง 12 นาฬิกาก็ยังกระจายตัวนะครับ ไปดูช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายดูลักษณะการกระจายตัวของฝนในช่วงบ่ายเริ่มที่จะ มีการกระจายตัวกันมากขึ้นนะครับแถวภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่นะครับจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดแม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางนะครับ แล้วก็แพร่ อุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับเพชรบูรณ์ ฝั่งนี้จะเป็นจังหวัดตากนะครับ กาญจนบุรี สวนผึ้งราชบุรีนะครับนครปฐม แล้วก็ สมุทรสงครามสมุทรสาครกรุงเทพสมุทรปราการฉะเชิงเทรานะครับนนทบุรีปทุมธานี แล้วก็พระนครศรีอยุธยานะครับรวมทั้ง นครนายกนะครับ สระบุรีลพบุรีนะครับเพชรบูรณ์ เลยบางส่วนหนองบัวลำพูบางส่วนอุดรธานีบางส่วนนะครับขอนแก่นบางส่วนกาฬสินธุ์บางส่วนรวมทั้ง มหาสารคามร้อยเอ็ดบางส่วนนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับอุบลราชธานีศรีสะเกษ นะครับนี่คือในส่วนของโมเดลพื้นที่ที่มีโอกาสจะเกิดฝนนะครับ รวมทั้งในโซนภาคใต้นะครับโซนภาคใต้นี้ตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ระนองนะครับ ระนอง พังงา กระบี่ ภูเก็ต ตรัง สตูล สงขลา ยะลา นราธิวาส ปัตตานีนะครับ นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานีนะครับ ชุมพร มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนนะครับ ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ มีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องนะครับ ไปดูช่วงเวลา 15 นาฬิกานะครับ ก็กระจายตัวนะครับ ดูลักษณะกลุ่มฝนแล้ว มีการกระจายตัวได้ดีครอบคลุมในส่วนของหลายพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะในโซนภาคใต้เริ่มที่จะมีกลุ่มฝนมากขึ้นนะครับ ภาคใต้แถวสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับ ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรีนะครับ รวมทั้งสงขลายะลา นราธิวาสนะครับ มีโอกาสเกิดฝนนะครับ พระนครศรีอยุธยา สระบุรีนะครับ ปทุมธานี ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และก็ตราดนะครับ รวมทั้งในส่วนของ บุรีรัมย์นะครับ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานีนะครับ ฝั่งนี้อุดรธานีมีลุ้นฝนนะครับในช่วงบ่ายวันนี้ แล้วก็สกลนครนะครับ นี่คือในส่วนของคาดการณ์ช่วงประมาณ 15 นาฬิกาวันนี้นะครับ ฝนยังคงมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ ไปดูช่วง 17 นาฬิกานะครับ 17 นาฬิกาก็ยังมีการกระจายตัวนะครับ โดยเฉพาะโซนฝั่งตะวันออกตะวันตกนะครับ แถวฉะเชิงเทรานะขออภัยนะครับ แถวแม่ฮ่องสอนนะครับ เชียงใหม่ จังหวัดตากนะครับ แล้วก็พระนครศรีอยุธยา ฝั่งตะวันออกนี่มีโอกาสฝนเยอะนะครับชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราดนะครับสระแก้ว แล้วก็ภาคใต้นะครับ ภาคใต้มาดูฝั่งแถวนี้นะครับ ชุมพร สุราษฎร์ธานี พังงา กระบี่ ภูเก็ต ตรังนะครับ พัทลุง นครศรีธรรมราช สงขลานะครับ ยะลา นราธิวาส ปัตตานีนะครับ โซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างนี้ มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนเยอะพอสมควรนะครับ ฝนเพิ่มขึ้นนะครับวันนี้ ตรงนี้โมเดลช่วง 16 นาฬิกานะครับ ไปดูช่วง 18 นาฬิกานะครับ 18 นาฬิกาจะเป็นกลุ่มฝั่งนี้นะครับ กาญจนบุรี อุทัยธานีนะครับ จังหวัดตาก กำแพงเพชร นครสวรรค์นะครับ แล้วก็ สุพรรณบุรี ราชบุรี เพชรบุรีนะครับ ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานีนะครับ พังงา พัทลุงนะครับ สงขลา ยะลา นราธิวาส ปัตตานี มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ในช่วงนี้ถ้าดูจากโมเดลนะครับ ฝนเพิ่มขึ้นวันนี้ในหลายพื้นที่นะครับ แล้วก็พอในช่วง 21 นาฬิกานะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าโซนทางด้าน ฝั่งนี้ ภาคกลางกับภาคตะวันออกนะครับ มีโอกาสเกิดฝนเยอะนะครับ อุทัยธานี สุพรรณบุรีนะครับ กาญจนบุรี แล้วก็ ลพบุรีนะครับ พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ปราจีนบุรีสระแก้ว ฉะเชิงเทรานะครับชลบุรี ระยอง จันทบุรีนะครับ ตรงนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ตกหนักในโซนในช่วงประมาณดึกๆนะครับ แล้วก็แถวนครศรีธรรมราชนะครับ ตรังหาดใหญ่ยะลานราธิวาสนะครับ ตรงนี้ มีโอกาสเกิดฝนนะครับ ตรงนี้เป็นโมเดลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ แล้วก็มาดูในช่วง ดึกๆนะครับ ช่วง 22 นาฬิกาก็ยังเป็นโซนในกลุ่มเดิมนะภาคกลางกับภาคตะวันออก มีโอกาสที่จะเกิดฝนเยอะนะครับ แล้วก็ช่วง0 นาฬิกาก็มีการกระจายตัวนะครับในส่วนของ กลุ่มฝนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ภาพรวมฝนเพิ่มขึ้นนะครับ ตั้งแต่เช้าแล้วมีโอกาสเกิดฝนในหลายพื้นที่นะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปประมวลผลผ่านแอปพลิเคชัน windy.com แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่สวัสดีครับ